Finne seg i แปลว่าอะไรคะ แปลว่า akseptere หรือว่า godta นั่นเอง อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบ muntlig เป็นแบบภาษาพูดนะคะ ก็คือแปลว่ายอมรับนั่นเองนะคะ หรือว่า godta นั่นแหละ รับได้ ยอมรับอะไรเงี้ย selv om man ikke vil นะคะ อันนี้คือสำคัญนะ ยอมรับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยากที่จะยอมรับเลย อย่างเช่น ยกตัวอย่าง ช่วงหน้าร้อนก็รับคนเข้ามาหัวหน้ารับคนเข้ามาทำงาน แต่ว่าคนที่รับเข้ามาทำงานเนี่ยก็ไม่เป็นงานเลย ซึ่งมันก็ทำให้ลำบากเรา แต่ว่าเราก็พูดอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราก็ต้องการคนที่จะมาช่วยงานของเราเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ finne seg i นะคะ Jeg finner meg i for mye tull fra sjefen นะคะ ใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะ finne sted ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ ตัวนี้แปลว่า skje หรือว่าก็คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดก็คือสถานที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ skje หรือว่า foregå หรือว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนะ Ulykken fant sted i sentrum ยกตัวอย่างนะคะ ก็คืออุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ sentrum ก็คือในใจกลางเมืองเงี้ยนะคะ ก็คือ Ulykken skjedde ใช่ไหมคะมันก็คือเกิดขึ้นที่นั่น หรือไม่ก็จะไปงานเลี้ยง Festen finner sted på Kulturhuset ก็คืองานเลี้ยงเนี่ยนะจะมีขึ้นที่เขาเรียกอะไรล่ะ Kulturhuset ก็คือตรงเหมือนประมาณสถานที่เป็นแบบศูนย์วัฒนธรรมประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สองคำมาฝาก finne seg i กับ finne sted ค่ะ อย่าลืมบันทึกไว้เป็นรายการโปรดนะคะ จะได้เอาไปใช้ค่ะ ขอบคุณค่ะ